สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ผมรายการ ZeroGhost Gaming นะครับวันนี้กับเกม Growtopia part ที่สิบสามนะครับ สิบสามเหรอ สิบสามสิบสี่ เป็นไรวะชอบลืม part หน้าสัญญาจะไม่ลืม ก็มีก็มีคนอยากดูนะอยากดู ZeroGhost ต่อเฮ้ยมีคนบอกพี่ผมอยากดู Growtopia ครับ เท่าไหร่แล้วครับเออหก สองหนึ่งพันสองร้อย ก็ขอบคุณทุกคนที่ subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยอ่ะวันนี้เราจะเออมัน มีการอัปเดต Harvest Festive กันแล้วนะครับก็ ก็ผมจะมาบอกให้เลยว่ามีอะไรที่อัปเดตบ้าง นะครับ ก็ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการแปลและก็ทำให้เรียบเรียงข้อมูลในการแปลให้ทุกคนเข้าใจ นะฮะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะฮะ ฮะไอ้ Harvest Festive เนี่ยมาถึงที่นี่แล้ว นะครับ นะ ก็เขาเขียนว่าเออ ในที่นี้นะมันก็มีของ special เกี่ยวกับ Harvest นะฮะมี item นะที่มันฟาร์มนะฮะเออเขาก็ได้เออ add ของใหม่ไปนะฮะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับอ่ะฟิลนะฮะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอ ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามี อะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยว ใน part ต่อไปนะเดี๋ยวผมจะมาทำการ หา mooncake นะครับไม่ต้องกลัวผมหา mooncake ที่ เอช ที Box High T Box ที่ผมปลูกไว้ นะฮะนิดเดียวครับผมนิดเดียวผมลืมรอผมลืมฮะ หาซื้อไม่ค่อยได้เลยครับครั้งนี้ไม่รู้ ค่อนข้างจนอ่ะวันนี้เรามาดู mailbox กันดีกว่าครับ นะไอ้เรา donate box เราเปิดมาหลาย part แล้วใช่ไหม เรามาดู mailbox กันนะฮะ ก็ตอนนี้ปีกไม่มีใช้นะฮะแค่นั้นก็ปีกวันนี้ไม่ใช้ก่อนคันปีก ไม่เอาสิไม่ขอบริจาคดีกว่าเอาตามศรัทธากันนะ เฮ้ยทำไมคุณถึงกา มินทาวะแล้ว ฉันท้าคุณให้คุณท้าฉันกลับเสียสติ โอ้โอ้โอ้ อะไรของมันออฟนุบวะ ไฮโลกของฉันคือพีควอลล็อกภาษามาอะไรเนี่ยจะจะมากันมา โลกที่ดีนะอืมฉันเดทห้าให้นะขอบคุณครับ ซักไมบอลฮะให้ไปตืดตืดบอล อืม I dare you to give to ท้าคุณให้เออให้หนึ่งเรากลับไอ้นูบดีตัวเอง สวัสดีสวัสดี ไม่ให้ครับ ไม่ทำไมผมต้องให้ เออ ชมพลไม่อันนี้อันไม่มันไม่น่าจะเกี่ยวเลย มินตาบันวล็อก เออฉันท้าคุณให้โดเนทหนึ่งวล็อกให้กับเดอร์เต้สองห้าห้าเก้า พร้อมอยากสัตว์นรกโอเนอร์อ้าวพวกนี้กวนตีนนี่หว่า โอเนอร์นูบอ้าว โลอ๋อเขาเอาหา โอ้โลกที่ดีนะโอ้โลกที่ดีแต่ไม่อ่ะอ้าวหาย ฉันมาจากฟินแลนด์บอย เลดพีซได้โปรดเดทหน่อย อะไรของมันวะ เสียสติกันใหญ่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคอมเมนต์นะครับผมก็พูดไปงั้นแหละ โอ้คุณนี่น่ากลัวนะ You are art ฉันท้าคุณให้พูดว่ายาลาไนก้า by dirty ยาลาไนก้า อะไรที่ผมทำได้ผมก็ทำ แค่นี้ มีจุดดีไม่ช่างมันเถอะ โอ้โลกสวยนะขอบคุณครับ โดยครู ครูอิเลมโล Can you come to Big Farm Go World and มาโลกไอ้ Big Farm Go แล้วก็โลกมันบอก ได้โปรดช้าคุณให้ทำลายหนึ่งเดียว อ๋อผมทัชไม่ได้ครับผมมีรีไซเคิลแปลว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  ฉันท้าคุณ I love you baby I want sex you Cool world also high school world no is hotel world อ๋อโรงเรียนที่พี่ไฮเป็นโรงเป็น hotel ครับไม่ใช่ high school นะฮะ I dare you to say I love you baby I want sex you ไม่มีไอเนี่ยชุดผู้หญิงอ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้ววันนี้เราจะมาทำแล้วกัน ทำที่ง่ายๆก่อนนะครับ สวัสดี ไอแดคือ add หน่อยอ่ะ add เรียบร้อยแล้วครับ จำไม่ได้ โอ้โลโลกตลกโลกตลกห้าตรงไหนวะ ฉันอยากได้บล็อก donation อ่ะเออให้หน่อยนะ drop ให้หน่อย ทำมีที่ไหนอะไม่มี ท้าสองร้อยบล็อกท้าสองร้อยบล็อกคือ I dare you to give ทำไมต้องให้วะ What the fuck you เอา นูเบิลจอคูเบิลออกขอบคุณครับโลกนี้ก็ดูดีอะ Will you marry me dare มีคน dare ให้ไปขอแต่งงาน I dare you to donate ten block low is good Will you marry me เฮ้ย part นี้เดี๋ยวไม่มีอะไรทำมีอะไรเล่นแล้วไปแล้วไปโลกเออโอเคด้วยครับคนไทยเยอะ อ่ะไปอเมริก the fuck the hell โอ้ โอ้โอ้โอ้ทำไมเหรอครับโลกนี้ผมไม่ได้มานาน เฮ้ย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 คนประเทศนี้ Will you marry me แต่งงานคุณจะแต่งงานกับฉันใช่ไหม Will you marry me ขอบคุณที่ตอบ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากที่ตอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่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 ห้างกระติ Will you marry me? อืม Is a there ก็นั่นแหละตอบไม่ได้นะ yes ไปแล้วเรื่องนี้เราไม่เกี่ยว เรื่องนี้เราไม่เกี่ยว เน็ตช้านะฮะ เอาพอดีโหลด L O L นะฮะ อืม อืม เออเป็นวันที่ดีนะ มี มีวัน have a nice day เป็นวันที่ดีนะ ฉันชอบ Zero Ghost โหลดเลทให้ทุกวันเลย happy ขอบคุณมากเลยครับ อืมถามว่าสุดท้าย อันเดียว And you to show your face โทรอ๋อ ไม่ต้องโทรครับ ผมโชว์เออในคลิป เออทีจ็อกนะฮะ นะ ลองไปดูนะฮะ ในคลิปทีจ็อกนะครับผม ลองไปดูได้ Your is pro ขอบคุณครับ อันนี้ล่ะ If you record me tell me what angel or devil is better เออ ถ้าคุณอัดนะ ต้องใช้ ต้องใช้คำว่า recording นะฮะ ถ้า recording นะ แต่ว่ากำลังก็จะได้เป็นกำลัง ถ้าคุณกำลังอัดคลิปมี record me tell me อะไรวะ เรียงศัพท์ผิดปะเนี่ย and made O D S is better ถ้าคุณไทย better ถ้าคุณเป็นคนไทยเนี่ย better คือ is mean ดีกว่า or เทพ better นี่ตามหลักแล้วเป็นกริยาช่องสองของคำว่า good นะฮะ ที่แปลว่าดีนะครับ ก็ตอบเขาในใต้คอมเมนต์เลยก็ได้ฮะ คอมเมนต์ YouTube ข้างล่างนะครับ มาเขาถามว่า Angel กับ Devil เนี่ย อันไหนดีกว่ากัน แล้วก็ Messcraft กับ Deathcraft เนี่ย อันไหนดีกว่ากันนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ นะ เดี๋ยวเจ้าตัวเขาก็น่าจะมาเองนะมั้งครับ อ่ะแล้วก็ได้จบแดบแล้ว เราไปทำอะไรกันดี part นี้ อืม เราไปทำอะไรกันด้วย อืม อืม Can you rate five? โอเค เพื่อนผมเหรอ อืม รู้สึกว่าจำได้ว่ามีคนบอกว่าถ้าเกิดผมให้อัด part นี้แล้วให้ไปหาเขาหน่อย อืม ใครวะเดี๋ยวนะ อยู่หรือเปล่าอ๋อนี่ไงใช่คนนี้ไหม มั้ง ไปดูก่อน ไม่อยู่ ไปไหนอะ เออ ช่างก็เหอะ อืม ไปหาใครดี อืม ไม่เราไปพูดเรื่อง อัปเดต Harvest กันดีกว่าครับ เราแดดเสร็จแล้ว part หนึ่ง เอา part นี้ก็จัดเอาเยอะๆหน่อยก็ได้ นะครับ บาย Harvest เดี๋ยวเสีย ขวาร้ายซ้ายดี เอา ขวาร้ายซ้ายดี งั้นไปซ้าย ดูไหนเนี่ย yes by Harvest บอลคุง หลายๆคนอาจจะรู้จักบอลคุงใช่ไหมอ่า อืม โลกนี้มีของอัปเดตไหม แต่ เออ ซุดเนี่ย เออ ถ้าผมทำเนี่ยมันจะดูดีไหมซุด คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่าผมทำซุดดีไหม หรือไม่ดี ไม่รู้อ่ะ อาจจะดีก็ได้ อ๋อ ของอัปเดตใหม่ครับ สองพันสิบหก New Item อุ้ย เค้กสีใหม่ครับ สีเออ ชื่อว่า อะเซนเตอร์ มูนเค้ก โอ้สงสัย จะได้ยากนะฮะ เค้กอันนี้ เฮ้ย มันเหมือนกัน อ๋อ ไม่ใช่ นี่ property อันนี้เป็นชีฟแกะ hairpin ที่ติดผมเหรอ ชีฟเชียร์ตัดขนแกะ โอ้ย มีแกะด้วย เกมนี้นี่อัปเดต อุ้ย มี handbook shirt นี่ก็ดีนะ Harvest Robe Harvest Robe มันจะเป็นรองเท้า เออ แอร์โรบที่ผมใส่จะเป็นสีส้มอ่ะ อันนี้ซิกวอร์มตัวใหม่ อันนี้ Harvest Horn คืออะไรวะ Harvest Horn ไม่รู้ อืม เสียมีแต่ของเก่าแล้ว อืม ไปไหนดีอ่ะ อืม ให้โอกาสเขาอีกทีอ่ะ รูมสแคม เฮ้ย ทำอะไรกันอ่ะ อัดวิดีโออยู่นะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย โดน เขาโดนโกงเมสครับจริงเปล่า โล มาอยู่ part สิบสี่ใช่ไหม อัดอยู่เหรอครับเนี่ยอ่ะคนนี้เขาโดนโกงเมสคาร์เหรอ ทำไมโดนโกงอ่ะ Who scam เรียงประโยคให้ถูกนะฮะ Who did scam you นะฮะมันเป็นอดีตนะฮะให้ใช้ did เข้ามาแทรกประโยคนะฮะ Evil Bank you fool me What you going to say โอ้โอ้เดี๋ยวก่อน ลิฟ Who did scam you ถามว่า โอ้ย ถามว่า ถามว่าใคร scam มันอะไรเนี่ยอู้ไม่อยากรู้ว่าใครโดน scam himself world ข้อขา world เอ่ม by harvest for met มี by บัตร แต่ลิงก์นั้นมาจาก by harvest it level อ๋อ ผมว่าอันนี้ก็มันเป็นมันก็มันเป็นมุกเก่าอะฮะนะก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ ผมรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังดูคลิปผมอยู่ใช่ไหมอ่าแน่นอนคอยดูผมรับประกันไอ้นี่เฟนอาจจะมีคนช่วยคุณก็ได้นะ Can you say something to YouTube ก็ผมก็เคยเหมือนกันนะ คือผมโดนไปสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วครับสามร้อยแล้วที่ผมโดนโกงไปทั้งหมด เออ What is you เฮ้ย What are you going to say to YouTube คุณกำลังจะพูดอะไรกับ YouTube going to say What are you going to say to YouTube ไม่ทำไมทำไมทำไมไม่ฟังอ่ะ เฮ้ย ก็นี่ไงก็อัดวิดีโอแล้วนี่ก็บอกว่าวิดีโอนั้นอาจจะมีคนช่วย ฟังดิ M R E C What จะพูดอะไรกับ What are you going to say with YouTube มีอะไรจะพูดกับ YouTube ไหม I'm got scam เออ รู้แล้วว่าโดนสแคมอ่ะ รู้แล้ว รู้แล้วถามว่าจะพูดอะไรกับ YouTube ไหมที่แบบ ก็ตามนั้นแหละครับ เออ ข้างล่างนี้เพื่อนผมเองนะ โชภูมิเอาแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้ว เรื่องนี้เราไม่เกี่ยว Jack can I take please ขอดูหน่อยครับ เออ ขอยืมจีลบหน่อยครับ ขอดูจีลบหน่อย ได้ไหมอยากดูอินโฟอ่ะ โอ้ยขี้โง่กันถ่ายคลิปอยู่อ่ะ โอ้โอ้ recording ดูครับ โอ้ please just see the ไปแล้วงอน งอน นี่นี่ มีอะไร ไม่ต้องมาเทสเลย มีอะไร เอามาให้ทำไม จะเอาอะไร สี่สิบห้าไปคุยกับขี้ไป คุยกับขี้เลย ตีไม้เคฟ สี่ไมค์ครับหัวร้อนนี่นี่มาดูหน่อยไม่ได้นี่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  ไม่ไม่ไม่หัวร้อนนี่ อ่ะองมาอัพยังอะไรอัดโย อัดโยไม่ยอมให้เยิ้ม ไม่ยอมให้เยิ้มไปแล้วงอน ไปแล้ว มาลงมาเราอะไรงอนไม่ให้ยืม ฮึมไม่ต้องมาคุยไปไปออกไปไปหาละ อะไรกันเนี่ย โอ้ทำไมพวกนี้หยิ่งแบบนี้ ฉันว่าเธอจะมีอาการใช่ไหมนี่ไง หัวร้อนนี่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 ไม่ยอมให้ยืมนี่นี่นี่ ไปแล้วผมไม่เกี่ยว เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ เรื่องนี้ริวไม่เกี่ยว ไม่ได้ Can you อะไรเนี่ย Can you let the Z R G try WeChat งอนไม่ยอมให้ยืมยืมหน่อยไม่ได้ แค่ยืมด้วยอินโฟเองโอ้ย โอ้ขอไปดูแค่อินโฟเอง ไม่ยงมาเยงอะไรยงมาเยงรู้คนไทย รู้ว่าคนไทยยืมหน่อยไม่ได้ อ่ะดูนัดแคท ดูนัดแคทเธอร์จะให้ยืมไหม อ่ะ ดูที่จะให้ยืมไหมอ่ะ โอ้ย ทำไมไม่เชื่อใจอ่ะโอ้แค่จะดูอินฟอร์เอง ขี้งกเลย แค่จะดูอินฟอร์เองอ่ะ <laughs> ไปแล้วนอนแล้วไม่สบายจะดูอินฟอร์ก็ไม่ให้ อยากรู้ว่ามันมีอินฟอร์อะไร มันคงมา test อะไรโอ้ หัวร้อน โอ้เอามาดีเออเอามา เออ ไปละ <laughs> สี่สิบวอลล็อก Please I want see info I give back เออ แอดโฟกัสไอ ออโนผีสติแล้วมันได้ที่ไหนแล้วโอ้ กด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 เออได้ดูสักที yes YouTube this shoe by this shoe เออไม่ต้องบอกหรอกผมพูดได้ไม่ไม่ได้นี่หรอไปดูอินฟอร์กันเลยครับ Special Air รูปนี้นะฮะ โอ้โห ทำลักษณะมา อ่า เดเมททำลักษณะมา ให้เกี่ยวกับ The Harvest มันก็แค่ ทำให้สีเนี่ยนะแบบ สีบ้าแบบมันบ้าสีอะไรก็ไม่รู้นะ เออ มันเหมือนกับรองเท้าบาสเกตบอลเลยนะ ใคร เอ็ม เอส จี มาหา ผู้ จะพูยังไงอ่ะ เอ้ย คืนด้วยพี่ ขอบคุณมาก รู้ว่าคนไทย อ่ะ part นี้เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> part นี้อย่างเมา อ่ะ เอามา อ่ะ จัก จักอยู่ไหน เอาจักหาย เอาจักไปไหนอ่ะ เอาได้ไง มาแล้ว ชายมากจัก <laughs> โลเลยอย่างงี้ ผู้ ใครวะ เอ พี พี อ่า ไม่มีใครพูด <laughs> สงสารมาก ภูจากลูก ภูจากหน่อย ภูสีลูก ภู ภูสีลูก ภู ไม่ภูดิจิตอลล็อกเลยนี่ ภูสิ เออ นั่นแหละ มา ให้ล็อกฟรีเอาไหม ไหนวะ หลุด หลุดบ่อยแล้วเกิน อ่ะ อ่ะ ภูเข้าไป อ่ะ ฟรีวอลล็อก ฮู เค ดี เอาไปเอาไปเอาไป part นี้อัดนานแล้วจะได้จบจบคลิปสักที เอาไปเอาไปเอาไป ฟาส เน็ตกาก อ่างั้นเดี๋ยวผมค่อยให้เล่าหลังแล้วกัน บาย YouTube ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ก็เราคงสนุกกันแค่นี้แหละนะเกิดอาการ ทะเลาะกับคนไทยนิดหน่อย <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะผมแค่อยากจะดูเฉยๆนะ ก็ถ้าเป็นคุณคุณก็คงไม่ให้ผมหรอกนะกลัวโกงถ้าเป็นผมผมก็ไม่ให้เหมือนกันผมก็กลัวโกง นะครับก็ เอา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 ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้